ฝ่อครับผม หล่นว่ะ หล่นว่ะ ก็สวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับพรานไนท์ คนเดินป่าแล้วนะผมเดี๋ยวมาตามเก็บ หลังอ่อนที่เราเจอไว้นะผมเมื่อวานไปตีมานะผม <laughs> เข้านี่แล้วเนี่ย นี่ก็หูแล้วผม <laughs> แต่หลังนี้อยู่กิ่งเล็กนะผมไม่รู้ยังไม่รู้เลยจะขึ้นได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวมาทำครบกันนะครับผม มาเดี๋ยวไปหักครบกัน หลังนี้ต้องใช้ควันหนักๆนะผม อยู่ไกล บ้านคนนะครับ ก็นี่นะผมเดี๋ยวหัก ครบกันนะผมอันนี้ต้องทำดีๆนะเพราะว่ามัน ใกล้ชุมชนนะครับผม <laughs> ต้องหล่นให้ผึ้งเขาน็อกควันนะผม ไม่ผึ้งกับคนแล้วครับผม อันนี้ เสียดายไม่มีกล้องโกโปรถ่ายว่าถ่ายจะถ่ายกล้องโกโปรถ่ายดีๆแล้วใช่ไหมครับ หลังไม่ใหญ่นะผมแต่มันต้องทำครบดีๆนะผมหลังนี้ เนี่ยหักต้นแห้งๆนะผมต้น ขมูบางที่ก็เรียกสาบเสือนะผม อ่า ได้ครับผม นะ กำแล้วก็ยุ่มมือนะผมแล้วก็เอาใบไม้ห่อนะผม ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันบนต้นนะครับผมต้นสาบเสือนี่ขวัญดีที่สุดแล้วผมต้องถ้าตีผึ้งนะครับผมตั้งแต่ตีมานะ <laughs> อะไรก็ไม่เกินแต่ถ้าสูงๆนี่แนะนำให้ใช้ใบตองนะผม มันจะหมดช้านะครับ สบายสบายแล้วถ้าอยู่แบบตีผึ้งสูงๆแบบตอกทอยตีนี่ ผึ้งมีสามสี่หลังในบนต้นนี่ตีสบายสบายแล้วผม แต่ขมุนี่หมดไวนะผมขวัญดีแต่ว่าหมดไวครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปมัดครบกันนะครับผมนี่ครับเสื้อแดงตัวแรงเหมือนเดิมนะครับผม ไปครับเดี๋ยวไป ขึ้นกันเลยครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะ นี่ต้องขึ้นไวลงไวนะผมหลังนี้เพราะว่ามันอยู่ถนนเลยครับผม อ่า นั่นนะผมรังผึ้ง รังไม่โตไม่รู้จะไต่กิ่งได้หรือเปล่าไม่รู้ครับผมเดี๋ยวไปดูกันบนต้นนะครับผม เราจะมีเวลาถ่ายหรือเปล่าครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวตัดลงมาดูข้างล่างทีเดียวนะครับผม ไปครับขึ้นเลยครับผมก็ ขึ้นมาแล้วครับผมจะถึงแล้วครับผม เนี่ยรังผึ้ง สูงอยู่นะครับผมรังนี้โอ้โห สูงเลยฮะ ไปครับผม แต่ขึ้นกันไปดูข้างบนนะ
จุดแล้วครับ จุดแล้วครับ ครบ
ก็เห็นกิ่งนะครับผมกิ่งกระติ๊ดเดียวผมกิ่งนี้โหดมากผมไม่ได้ขาสั่นเลยครับนะ ดูแล้วเดี๋ยวเขาดูตัวน้ำหนักตัวกับคนนะครับ
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
ก็หลังจากหลังแรกตีเสร็จเรียบร้อยแล้วผมไม่ได้ถ่ายแล้วผม <laughs> ไม่มีกิ่งจับไม่มีอะไรถ่ายแล้วผมเดี๋ยวต้องซื้อโกโปรสักตัวนะผมสักตัวสามร้อยไว้ติดหัวจะได้เห็นภาพสวยๆกันนะผมไปเดี๋ยวทำครบแล้วเดี๋ยวไปขึ้นหลังสองนะผม หลังนี้เดี๋ยวทำครบไปเลยไปถึงได้ขึ้นเลยนะครับผม นี่ครับดี นี่ฮะกิ่งไม้แห้งๆนะเดี๋ยวรูดเลยนะครับผม หลังนี้ต้นหนามเกลียวครับผม <laughs> ต้องทำครบยาวๆครับผมกว่าจะถางหนามถึงรังสงสัยจะ วุ่นวายพอสมควรนะครับหลังนี้ เดี๋ยวอนุญาตหักก่อนนะครับผม แล้ว นี่ หักทำยาวนะผมอันนี้ก็ สักประมาณใหญ่กว่าทอนทอนแขนแล้วก็เดี๋ยวเอาใบไม้หุ้มเอานะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตหักแป๊บนึงครับผม ที่ที่ทำครบใหญ่ไม่ใช่ครับผมเมื่อกี้ไปตีหลังแรกมาเขาต่อยผมนะผม
นี่ไงข้ามเนี่ย
นะข้ามไง
นี่ไงไม้เนี่ย
อ๋อ หลงนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกว่าหล่น
เมื่อกี้ไปตี เออ เมื่อกี้ไปตีหลังแรกมาแล้วผมแล้ว ตัวเขาต่อยผมโหขึ้นยากครับผมสูงเสียวเลยเมื่อกี้นี้กิ่งมันเล็กนะผม ขึ้นไปวันยวบยวบยวบเลยครับเมื่อกี้นี้ แต่วันนี้ไม่ได้กินผมครับวันนี้ใส่หมวกครับผมใส่โมง
ต้นมะขามเทศนี่หมอ
ก็ ปกติตีก็ไม่ค่อยได้ใส่นะผม นานๆถ้าจะตอกถงตอกถอยเนี่ยผมผมถึงจะใส่นะเนี่ยไอ้โมงไง ถ้าไม่ได้ตอกถอยผมก็ไม่ค่อยได้ใส่ครับนอกจากต้นจะขึ้นยากๆก็จะใส่นะผม ก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรครับผมอาศัยควันเยอะครับผม <laughs> นี่ถึงแล้วผม เฮ้ย ไม่ไม่ขยับขยายเลยวะ แต่หลังมันน้อยผมแต่ใช้ได้แล้วครับเนี่ย หลัง ถ้ามันยืดนี่มันใหญ่นะผมแต่ว่ามันไม่ยืดมันจับปอมๆยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าโอเคครับผม มีตัวนะนี่ครับยังไม่ทันไรเลยครับเนี่ยมาตอมผมแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูกันบนต้นนะครับ หลังกระป้อย ไม่ขยายเลยอะ แต่โอเคแล้วใช้ได้แล้วครับเนี่ย ขึ้นง่ายครับผมแต่ว่าหนาม อาหารเทศมันไม่เป็นไรนะ นู่นหลังผึ้งหลังก็ ใหญ่กว่าฝาเป็นโตหน่อย
พูดไป
<laughs> ใหญ่ใหญ่กว่าฝาถาดหน่อยนะผมเนี่ยประมาณใหญ่กว่าฝากระแป๋งเนี่ยผม แล้วผมก็กล่าวว่าเขาก็ใหญ่แล้วทำครบใหญ่มาเลยนะ นี่ทำน้อยๆก็ได้ครับเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับปลอดภัยไว้ก่อน ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนต้นนะผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็มีเด็กๆอยู่คนนั้นเสื้อแดงๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวขึ้นไป ข้างบนต้นนะครับเดี๋ยวขึ้นไปนั่งตรงงานไม่น่าจะได้ถ่ายนะครับ <laughs> ก็เมื่อวานไปเสียท่ามาทีแล้วนี่เข้านี่เมื่อวานนี้เข้าหู <laughs> เตะไปหลังเมื่อกี้ก็โดนแล้วผมเมื่อกี้ก็โดนไปสามสี่แม่ครับลอยหลังนะผมเมื่อกี้นี้ กิ่งมันเล็กครับผมเมื่อกี้ขึ้นยาก แต่ต้นนี้ขึ้นง่ายแต่หลังน้อยไม่ขยายแล้วหลังตะปากก็แป่งได้แล้วเนี่ย <laughs> มาเดี๋ยวขึ้นไปดูกันบนต้นนะผม นู่นนะ หลังผึ้งอยู่ตรงนู้นนะฮะดำๆนะฮะเห็นไหม นู่นนะปลายปลายกิ่งนะตัวปลายกิ่งนั้นนะ ไปครับลุยครับผม นู่นนะหลังผึ้งครับอยู่ในซอกนั่นนะครับผมตรงว่างกลางนะครับผม ขึ้นไม่ยากครับผมแต่หนาม <laughs> โอ้โห ขึ้นขึ้นไม่ยากครับผมแต่มันหนามนะครับผม โอ้ยกว่าจะถางมาได้ครับแต่ถึงช่องนี้แล้วถางง่ายครับผมเดี๋ยวไปยืนบนนี้นะผม ไปครับลุยครับผม ถึงแล้วจะถึงง่ามแล้วผมยังไม่ถึงรังผึ้ง นี่นะผมถึงรังแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตายไปแล้วผมโอ้โหขาสั่นเลยครับเนี่ย หนาม <laughs> ไปครับลุยเลยนะครับผมเดี๋ยวไปโดนข้างล่างทีเดียวนะครับผม ฝ่อครับผม หล่นว่ะ
ก็นี่นะครับผมหนูๆน้องๆอย่ามาหาทำตามนะครับผม อยู่บนต้นไม้นะครับถือโทรศัพท์ด้วยแล้วก็อีกมือก็ถือมีดครับจะกรีดแบบเสาะน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะเอามือเด็ดนะครับผม หลุดเลยครับผมอดเลยครับ <laughs> ดีถ้าเป็นรังเล็กครับถ้าเป็นรังใหญ่เสียดายตายเลยครับผม นี่ฮะ ดูแล้วครับผม
ก็ หลังนี้ถ้า ฝาก็แปลงอย่างนี้นะผม จริงๆตัวก็ทำใหญ่หนาตึ๊บเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า เขาไม่ขยายครับผมทำเกาะตะป้อมก้อนน้อยๆครับผมน้ำหวานก็มีก็ในฟอ นะฮะ ยังรอเหลาเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> หลังสองครับผม หน่อยเดียวที่แรกผมกล้าว่าเขาจะขยายนะผมขยายแบบใหญ่อะ แต่ไม่ขยายครับเกาะหลังตะป้อครับนี่ฮะ ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังแรกกับหลังสองเดี๋ยวไปลงกันที่บ้านนะผม น้ำหวานวันนี้ได้ไม่ถึงขวดกระทิงแดงแล้วผม <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูที่บ้านครับผม ก็ นี่นะผมถึงบ้านแล้วนะผม ได้แต่ตัวอ่อนนะผมบอกแล้วครับที่นี่ตีเอาตัวอ่อนเดี๋ยวผมละไอ้น้ำหวานไม่มีนะผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูน้ำหวานขวดครึ่งขวดกระทิงแดงยังไม่ถึงเลยเลย <laughs> นี่ผมสองลังแล้วก็อีกลังฝ่อนะผมลังน้อยๆฝ่อ นี่นะ กับพรานไนท์คนเดินป่าครับแต่ลังนี้ลังสูงนะผม นี่ฮะโหลังนี้ดุครับผม ตัวอ่อนนี่สวยเลยครับเนี่ย นะฮะ ขายตัวอ่อนก็ยังดีครับผม <laughs> พอได้ตังค์อยู่นะผมอันนี้ก็โลสองร้อยบาทนะผม เนี่ยอันนี้เขาสั่งแล้วนะผม
ก็วันนี้หน้าตายังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะผมนี่มาวางไปทำตาสองชั้นนะครับเนี่ย <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากมายนะผมไม่มีอะไรถ่ายเลยวันนี้มันเดี๋ยวต้องซื้อ GoPro สักตัวนะผมเอาไว้ติดหัวเวลาถ่ายจะได้ดูตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยฮะ <laughs> เวลาขึ้นต้นไม้เวลาตัดเวลาอะไรนะผมเนี่ยหลังๆนี่ผมก็ตัดนะผมไอ้หลังน้อยๆนะครับ หลังเขาใหญ่นะผมแต่ว่า ทำรังเท่าปากกระแป่งเนี่ยโหตัวยังโคตรหนานะมันไม่ขยายฮะ <laughs> ทีแรกกะว่าขยายจะขยายก็รังประมาณนี้นะผมตัวเบลเลอร์ตัวโคตรหนาตัวยังใหญ่แต่ทำรังติดเดียวครับ ก็ เดี๋ยวลำลากันเลยนะผมกับพานายคนป่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับ <laughs> วันนี้ก็สองลังครับจัดไปครับผมน้ำหวานไม่มีเลยฮะ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ